สวัสดีครับผมป๋าดลนะครับ วันนี้มาเจอ มาเจอน้องน้องช้างนะครับลองดูนะครับ น้องช้างสมัครเองทุกอย่างเลยนะครับ ผมยังอึ้งอยู่เลยนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่า Fingo ใครๆก็ทำได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเป็น กำลังใจที่ดีนะครับ กับทุกคนที่ทำ Fingo อยู่นะครับ ไม่ต้องรอช้าวันละพันสองพันวันละหมื่นกำลังรอทุกคนอยู่นะครับ ไปดูไปดูไปดูนะครับดูวิธีการนะครับดูวิธีการ นี่กำลังทำอะไร นี่กำลังกำลังอัปเกรดนะครับ อัปเกรดสินค้าอยู่นะครับ
จำมือไว้ที่
โอ้โห
นั่นเป็นติดตรงเดียวว่าไม่ได้เปลี่ยนสักไอ้ ประเทศ ซึ่งมันไม่ขึ้น
โอ้โห นี่คือความสุดยอดมากเลยครับ นะครับ
ป๋าฝากอะไรหน่อย
ครับ โอเคนะครับ น้องช้างทำได้ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ วันนี้ ไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วนะครับ เพราะคุณสำเร็จใน Fingo เยอะมากนะครับ แล้วก็ท่านเองก็สำเร็จได้นะครับ เรามีระบบให้ท่านทุกอย่างพร้อมนะครับ Fingo สร้างอนาคตสร้างชีวิตนะครับ ครอบครัวสุขสันต์ด้วย Fingo โอเคครับ bye bye Fingo go go go
ครับผมนะครับ นี่ครับดูน้องช้างครับ ขนาดปิดตาทำเอาก็สำเร็จนะครับ
น้องช้างเปิดตาหน่อยสิเนาะ มันมันมันหยามบางเชียดไปเกินไปหรือเปล่าแบบนี้โอ้ เทศทำ
สุดยอดสุดยอด โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกท่านครับ
ได้เลยมั้ย อ่านั่นนั่น